สวัสดีค่ะ กลุ่มงานพัฒนาระบบสนับสนุนบริการ วันนี้ขอนำเสนอเรื่อง โครงการติดตั้งระบบไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแพทย์ธงชัย กีรติหัตถยากร รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข และนายแพทย์กรกิจ ลิ้มสมมุติ ผู้อำนวยการกองบริหารการสาธารณสุข ได้เข้าร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือระหว่างบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดกับกระทรวงสาธารณสุข เพื่อริเริ่มโครงการด้านสิ่งแวดล้อม Solar for Life พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อชีวิตที่ดีกว่า ติดตั้งและส่งมอบระบบแผงพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อช่วยผลิตพลังงานไฟฟ้า ให้แก่โรงพยาบาลชุมชนต่างๆ ในพื้นที่รวม สี่สิบ แห่งทั่วประเทศ และภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า คาดว่าจะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ของโรงพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการ ได้มากถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ตัน นอกจากนี้ยังช่วยโรงพยาบาลแต่ละแห่งที่เข้าร่วมโครงการลดค่าไฟฟ้าได้มากถึง สี่แสน บาทต่อปี และได้มีการประชุมหารือ แนวทางการดำเนินการติดตั้งระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ให้กับโรงพยาบาลในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข เพื่อจัดทำแนวทางดำเนินงานให้แก่ส่วนภูมิภาคที่สนใจเข้าร่วมโครงการต่อไป สำหรับการปฏิบัติงาน เมื่อวันที่ สิบสามถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองบริหารการสาธารณสุขร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี ได้ลงพื้นที่ติดตามประเมินผลการดำเนินงาน โครงการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ สำหรับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สถานบริการสาธารณสุขชุมชน และโครงการพัฒนาประสิทธิภาพการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ สำหรับอาคารในหน่วยบริการเฉลิมพระเกียรติ ภายใต้สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ณ จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อทดสอบการทำงานของระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ นอกจากนี้ยังได้รับทราบถึงปัญหา และแนวทางการแก้ไขปัญหาของหน่วยงานที่ได้รับการสนับสนุนการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ อันนำไปสู่การใช้พลังงานสะอาดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมต่อไป